โอเคครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็อยู่กับผม DjCg CannonZ จาก Aqualize Wall นะครับผม เย้ นะฮะ วันนี้เราก็จะมาบอกช่องทางการติดต่อของผมนะฮะ แล้วก็กลุ่ม Killer นะฮะ กลุ่ม Killer คือกลุ่มอะไรก็กลุ่มของผมเองแหละอยู่ตรงนี้ เอาลืมใส่ไดมอนด์ เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกัน โอเคครับผม ช่องทางการติดต่อมีทั้งหมดหลายหลายที่ด้วยกันนะฮะ มาเริ่มจากที่แรกกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าตัดเฟซของผมนะ พิมพ์ว่า Aqualize Wall นะครับผมแล้วคลิกเข้าไปเลย หรือ จะเป็นแฟนเพจของผมขึ้นมา หรือกดคลิกตรงนี้ได้เลยนะฮะ ก็จะขึ้น Fan Page Aqualize Wall ออกมาเลยนะครับผม ซึ่งแฟนเพจนี้นะครับผมก็จะบอกถึงข่าวสารเกี่ยวต่างๆเกี่ยวกับคลิปหรือว่าอะไรใหม่ๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น fan art speed art อะไรที่เขาส่งมาผมก็จะเอามาแชร์ในนี้ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่ง นะครับผม และก็รวมทั้งถึงมาลองทายกันนะครับคำใบ้เกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรนะ คนที่ผมได้สัมภาษณ์ไว้นะครับผมมาติดตามกันได้ที่แฟนPage Aqualize Wall นี้เลยนะครับ ไปกับส่วนต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ Anime 9 Wall นะครับผม ซึ่ง Anime 9 Wall นะครับผม ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ผมเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานนะฮะออน 175 ขอบคุณสำหรับเสียงตอบรับนะครับผม ซึ่งผมจะทำการรีวิวนะฮะ ดูรีวิวเกี่ยวกับอนิเมะนะครับผม เปิดดูนิดนึง ก็จะประมาณนี้นะครับผม
อยู่นะครับ ได้นะครับอีกตัวหนึ่งเลยก็ได้ใครชอบคลิปนี้นะครับผม นั่นก็เกินเขาสาวบริสุทธิ์แน่นอน
ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมากดดูกดคลิก แล้วก็ถ้าชอบก็ไลค์แล้วก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับผม นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอันใหม่ๆ แล้วก็จะมีการจัดอันดับอนิเมะในดวงใจด้วยนะครับผม โอเคนะฮะ มาถึงแฟนเพจที่3ครับผม เป็นแฟนเพจที่ เกี่ยวกับร้องเพลงนะครับผมที่เห็นอยู่บ่อยนะครับ Gamer A Great Following Dream นะครับผม นะฮะ พิมพ์ตามนี้ พิมพ์ยาวนิดนึงนะฮะ หรือจะดูตามคลิปก็ได้ ทุกคลิปผมมีเขียนไว้นะครับ แฟนเพจนี้ก็เพิ่งถึง100 ถึง100แล้วนะครับ ผมก็จะเขียนข่าวสารกับ ร้องเพลงเดียวนะครับผม เกี่ยวกับร้องเพลงเดียวของกลุ่มเรานะ ก็จะเป็นแบบ แอดมินก็จะตามนี้เลยนะฮะ ครบหมด องค์ประกอบนะครับผม นะฮะ ก็เดี๋ยวจะใส่อะไรเพิ่มเติมกับของเก่าๆนะครับผม ลงของเก่าๆเพิ่มเติม แล้วก็จะลงของใหม่ๆด้วยนะครับผม โอเค มาถึงเพจต่อไปครับผม คือเพจ The Killer Studio นะครับผม นะฮะ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับผมก็จะขึ้น นะฮะ Killer นะครับผมหรือกลุ่มของกลุ่ม Killer นี้นะครับผม ตรงนี้นะฮะ นะครับผมโอเค ก็จะเป็นกลุ่ม Killer นะครับผมก็มากดดูกันได้นะครับผม เป็น Killer ก็จะอยู่กันครบนะฮะองค์ประกอบนะครับผมก็คือเรา พวกเรา10 12 13 คนนี้นะฮะจะอยู่กันนะครับผม แล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะครับผมที่จะพูดถึงนะครับผมก็จะเป็นช่องทาง Garena นะครับผมซึ่ง Garena นี่ คนยังหลายคนจะรู้แล้วนะฮะช่องทางนี้นะครับผมตอนนี้ยังเช้าๆอยู่คนก็จะน้อยนะฮะ นะครับผมมา ตอนนี้ก็จะอยู่กันอย่างนี้นะครับกำลังประชุมกันอยู่นะครับผม แล้วก็เล่นเกมไปด้วยไอ้ลักกี้มึงเล่น <laughs> The Sim โอ้ไม่ ไฟดอกไม้ได้นะครับผม โอเค ถ้าอยากเป็นส่วนหนึ่งก็ KZ นะฮะนำหน้านะครับผมเป็นแฟนคลับของเราคิลเลอร์นะฮะซึ่งตอนนี้อยู่4คนว่าตอนนี้โคตรช้ายัง 10 โมงเองนะครับผมส่วนใหญ่ผมจะตื่น 10 โมงนะแต่วันนี้ดันอะไรก็ไม่รู้ว่าตื่น 6 โมงนะครับผม ของวันเสาร์นะฮะ ก็มาติดตามพวกเรากันได้ตามนี้เลยครับตามที่บอกไว้ทั้งหมดนะจ๊ะ นะครับผม ส่วนเฟซหลักนะฮะแอดกันมาได้แต่แนะนำให้แนะนำตัวมาด้วยนะครับผมก็อยากจะรู้ว่าแต่ละคนที่มาเนี่ยคือใครบ้างนะครับผมก็เฟซก็ตามนี้เลยฮะมิโดริมะคิโดะซังนะครับผม ซึ่งชื่อเฟซจะเปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้นะฮะคอม คิดอีกทีพอเขาแอดมาเราก็จะกดยืนยันตลอดนะครับไม่รู้เป็นอะไรของผมเหมือนกันนะฮะ ก็คือไม่เกี่ยงอ่ะ <laughs> กดรับแอดชอบกดรับแอดนะฮะแอดตามสบายนะครับผมโอเค ก็สำหรับทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you ครับ สวัสดีครับ
Turn down for what? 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 Turn down.